สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน คำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับคำทำนายฝัน ฝันเห็นญาติพี่น้องนะครับ ฝันเห็นญาติเต็มไปหมดเลย ไม่รู้มาจากไหนนะครับ ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้ไปเจอญาติสักเท่าไหร่นะครับ ผมขอทำนายว่านะครับ คุณกำลังจะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันออก มาจากคนผิวสองสี ช่วงนี้นะครับ คุณมีชีวิตที่ดูดีมีความสุข ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ใครเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นไปตามคุณนะครับ ช่วงนี้จะทำอะไรคุณต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ จึงจะสำเร็จได้อย่างไม่มีปัญหา คือทำอะไรนะตอนนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยหมดนะครับ แต่ถ้าคุณสู้ คุณมีสติ คุณสำเร็จแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหา ส่วนด้านความรัก คนที่อยากมีกิ๊กต้องร้องเพลงรอนะครับ เพราะอีกนานเลยกว่าที่คุณจะสมหวัง คุณอาจจะพบกับคนที่ถูกใจแล้ว แต่มันยังไม่ใช่จังหวะที่จะเจอเนื้อคู่เท่าไหร่ ความรักของคุณค่อนข้างจะห่างเหินนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับ การเงิน ระวังการกระทำสิ่งที่ไม่ชอบจากลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่จะพาทำให้คุณลำบากใจไปด้วย หากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัด คุณจะเดือดร้อนเพราะคนแปลกหน้า หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนขั้นนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ เงินเดือนคุณจะขึ้นมีเกณฑ์ขึ้นช้านะครับ ต้องบอกเป็นลักษณะนั้นนะครับ จะไม่ได้ขึ้นก้าวกระโดดหรือเงินเดือนจะไม่ได้ขึ้นตามที่คุณคาดหวังไว้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ สำหรับเลขนำโชคเลขมงคลนะครับ ได้แก่เลข เก้า หนึ่ง เก้า แปด รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับกดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้ที่ Shopee และ Facebook เพียงเข้าไปใน Shopee หรือ Facebook พิมพ์คำว่า Image Baby Shop แล้วกดค้นหา คุณจะได้พบกับสินค้าแม่และเด็กมากมาย สินค้าคุณภาพราคาย่อมเยานะครับ ผมคัดสรรสินค้าทุกชิ้นนะครับ มาเพื่อลูกของผมนะครับสโลแกนของร้านของเราคือ ลูกของคุณคือลูกของเรานะครับ สินค้าทุกชิ้นผมคัดเพื่อลูกโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้สินค้าที่คุณภาพและราคาย่อมเยานะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ Shopee หรือ Facebook นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนสินค้าของเรามาโดยตลอดนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ และสนุกกับการช้อปปิ้งนะครับ สวัสดีครับ